ป่า Channel ครับพี่น้อง มื้อนี้พาเบิ่งต้นประดู่ครับผมประดู่ป่าครับ อันนี้ประดู่ประดู่ต้นหน่อยครับ แต่ว่าความจริงเขาเป็น ไม้ยืนต้นขนาดใหญ่แล้วครับ ขนาดกลางถึงขนาดใหญ่ครับ แต่ว่าอันนี้เป็นต้นหน่อยของเขาอยู่ครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งใบครับ ครับโอ้ยใบแก่ นี่หน้าใบเนาะ นี่ด้านหลังของใบครับ เป็นไม้เนื้อแข็งครับ เอาไปสร้างบ้าน ทำเฟอร์นิเจอร์ตกแต่งภายในก็ได้ครับ หรือว่าจะไปเป็นเฮ็ดวงกบประตูหน้าต่างก็ได้ครับ อันนี้ลักษณะเปลือกต้น เดี๋ยวจะพามาเบิ่งลักษณะลำต้นเขาครับ เป็นไม้เนื้อแข็งครับประดู่ นี่ นี่ลักษณะเปลือกของเขาครับ เปลือกต้นประดู่ครับ ต้นใหญ่ครับนี่ครับ นี่ครับหมากของเขาครับ ลักษณะจะเป็นวงกลมครับ แล้วก็สิมีเม็ดอยู่ตรงกลางครับจะเป็นลักษณะมีปีก มีปีกอ้อมวงกลมเม็ดอีกเทียนึงครับผม ส่วนมากจะออกเดือนประมาณออกมาดอกออกหมากประมาณเดือน สิงหาหรือกันยาครับ แล้วแต่ต้นครับ